ร่องสล็อตอย่างเงี้ย ก็คือการเซาะร่อง นะเราเรียกว่าตัวหนอนนะไอ้ร่องสล็อตอย่างเงี้ย ศัพท์บ้านๆนะ แต่จริงๆมันมีชื่อ เราเรียกว่าสล็อต นะมันจะเป็นร่องที่ถูกกัดเซาะนะให้เป็น นะคล้ายๆรูแต่มันเป็นร่อง เพราะฉะนั้นเราจะสร้างเส้นตัวนี้นะครับ นะมันไม่ใช่เส้นไอ้นั่นนะ มันเป็นเส้นอะไรครับ construction นะ ไม่ใช่เส้นทึบนะ เราจะใช้คำสั่งอะไร ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ ใช้คำสั่งอะไรครับ
เออ
center point ถูกไหม แล้วก็เป็นเส้น construction <coughs> ใช้สองคำสั่งนะ กด center point แล้ว แล้วก็ construction นะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ไหน อยู่ตรงนี้
อยู่ตรง
ใช่ไหมอ่าแล้วเราก็วาดจากเส้น สิบห้า องศามาแปะที่เส้นอะไรครับ สามสิบ องศา ถูกไหม อ่าพอเราได้เส้นนี้ปุ๊บ ทำยัง ทำยัง ทันเปล่า คลิกที่เส้นที่เราเพิ่งสร้างเนี่ยนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง สล็อต อยู่ไหน คำสั่ง สล็อต หาสิ
ในสล็อตนะครับ สล็อต
นี่เจอยัง สล็อต
เรียบร้อย
เห็นสล็อตไหม อ่ะ คลิกปุ๊บ ขนาดเท่าไหร่ dimension ศูนย์จุดสองห้า คลิกถูกไว้ก่อน อ่ะ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ อ้าว มันเป็นเส้นอันนี้ เอาใหม่ Control Z ก่อน อ่ะ เปลี่ยนตัวนี้เป็นเส้นทึบนะ อ่ะ คลิกเส้นนี้นะ แล้วกดคำสั่งสล็อตใหม่นะ แล้วก็ใส่ไปเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสองห้า นะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยค่อยมาเปลี่ยนเป็นเส้น construction ก็คลิกที่เส้น แล้วก็กด construction ใหม่ งงเปล่า
อืม
ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสองห้า อ๋อ มันก็ต้องเป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม ศูนย์จุดห้า อ่ะ เส้นตัวนี้คลิกนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น มันเป็นเส้นทึบอยู่ใช่ไหม ก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ เส้น construction ซะนะ อ่ะใกล้เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเรามาสร้างเส้นโค้งตรงนี้นะ อันนี้ก็ G point เลยนะครับ
อะไร
เดี๋ยวผมลองก่อนนะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะ
อืม
ผมว่าอันนี้ไม่น่าจะสำคัญ
เออแต่ว่าตรง ศูนย์จุดห้า คือตอนนี้เขาเซตตรง ศูนย์จุดห้า ไม่ได้
นี่ tangent นะ อันนี้ tangent นะครับ รัศมี ศูนย์จุดหกสาม นะ ก็ค่อยใส่ไปก่อน ตรง R หนึ่งจุดสามหนึ่งมันยืดมาหน่อย มันถึงจะไม่ error ใช่ไหม เออช่างมันก่อนนะตอนนี้ freehand เลยนะ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้มัน error นะ ศูนย์จุดหกสาม นะผมก็มีวิธีของผม
อืม
สวยแล้ว ไม่จบแล้ว
อ้าวแดงเถื่อมชิบหาย error
เสร็จแล้ว
Freehand ใช่ freehand ไปก่อน freehand ชื่อวงเพลง
ถ้าจะมันเป็นศูนย์จุดห้าถูกแล้วไง
จุดนี้ต้องเลยมาเหรอ ไม่ถึงว่ะ
ก็มึงยังกดไอ้นี่ เอาอันนี้ออกหมายถึงว่าต้องเอาอันนี้ออกแล้วค่อยสล็อต
ถ้ามัน
เออมันไม่ถึงว่ะ
ถ้ามันเป็นสีน้ำเงินเราต้องทำไง
ย้อนย้อนย้อน ย้อน
ถ้ามันเป็นสี
ย้อนสล็อตออฟ
ถ้ามันเป็นสีน้ำเงินก็ต้องใส่
ตรงนี้นะ
เออเอาสล็อตก็สล็อตออก
กัมมันตนะแน่ แต่ใส่ไปแล้วนี่
ช่างมันไม่ต้องใส่
กดสล็อตแล้วก็กดที่เส้นอะไร
ไม่ต้องใส่นะ tangent มาเลยจบ
เออแค่นั้นเอง กดเส้น
ไม่ต้องใส่ ศูนย์จุดหกสามนะตรงนี้
กดเส้นด้านในของ
ขาดทิ้ง
คอน
tangent มาเลย
คอนเขาเรียกอะไรกดเส้นด้านในของนี้
จบ
แล้วก็มากดตรงนั้น
ไม่ต้องใส่นะ tangent เราเลย รัศมีเท่าไหร่ไม่รู้
ไม่ต้องเหรอ
ดูนี่เท่าไหร่ ศูนย์จุดหกเก้าแปด นะแล้วไอ้จุดนี้ก็ไม่ไม่ไม่อยู่บนอันนี้นะเห็นว่าจุดนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่บนเส้นสิบห้าองศานะ ไม่ได้อยู่
เออดีจริงๆจริงๆ
สเก็ตเสร็จกด extrude ได้นะ เลือกพื้นที่นะกด extrude
Freehand ด้วย กูลืมกำหนดอะไรเปล่าวะ
ถ้ามันร่วมแล้วเนี่ยเราคลิกที่จุด
อย่า tangent เยอะเดี๋ยวค้างไอ้เหี้ย แต่รู้สึกเหมือนเครื่องนี้น่าจะ I don't know ไอ้ สัส เหี้ย แอล ดี แอล ซี
ก็ไม่ได้
แอล ดี แอล ซี โหลดเลยไม่ได้ ตอนนี้อัปเดตคอม เหี้ยรูปรูปทำไงต่อ ไอ้เหี้ยที่เราผมกูไป
ถ้ามันคอนคอนเอ่อได้ได้ได้นะ ดำหมดไหม
ดำหมด
โอเค
อุ้ยปัง อุ้ยดับอีกแล้วดับอีกแล้ว ดับแล้ว คนลกอะไอ้เหี้ย คนลก อุ้ย
ยัง
เข้าสักที
มานี้น้อง
มามามาเหี้ยอะไร
มาเร็วออกมา
แม่งเหมือนไอ้นั่นอะ
เท่าไหร่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่เหมือนอะไรวะเหมือน ไอ้เหี้ยนี่เหมือนอิมแล้วกูเหมือนไอ้อาร์
จริงๆกับปักอะ
มันใช้ไอ้ center point นะฮะแล้วทีนี้มันก็ลากลากจุดสองจุดตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วมันก็วาดช่องโค้ง
มันได้มาตรฐานเว้ยไปบอบอแล้วเว้ย
เอ้ย three point ขอโทษใช้ three point
แล้วกูต้องทำให้โอต่อไหมเนี่ยจ๊ะ
นะฮะตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็มันลากมาตรงนี้ จบไปเลยเสร็จปุ๊บก็มาที่ tangent เหมือนเดิม ไม่ไม่ปรับไม่ปรับ tangent ตรงนี้ ปึ๊บเส้นเดิม เส้นเดิมถูกละได้ละแค่นี้แหละ แล้วก็
ยังไงก็ฟ้า
เออต้องเย็นแต่ไม่เย็นเท่าไอวิว กูยังคิดอยู่ว่ากูเกลียนระบบ เออ
เย็นมึงยังไม่เย็นเท่ามันมึงลองไปจับมัน แม่งโคตรหนาวอ่ะตรงมาก็มึงไปล่างก็อาทิตย์หน้าเตรียมตัว ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
ต้องในขนาดศูนย์จุดห้า
ไม่จับมึง มันใส่แขนยาว
อะ ไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยอย่าลงเร็วสิ
ไม่เบื่อไหมพวกคนโน้ตบุ๊กแรงๆไอ้เหี้ย
เยี่ยนี่แรงมันกูสองเท่าอ่ะสามเลยมั้ง
มึงเล่น Ryzen ไอ้เหี้ยมันแรงกว่า
เว้ยเว้ยเว้ย
แลกมาดิ
ไอ้หีเว้ย
โอเคนะ ครั้งหน้ามาเช้าๆนะครับนะมาเช้าๆนะ
ประหยัด
เริ่มเรียนก็ประมาณแปดโมง
เพื่อนแตก
นะครับถ้ามาไม่ทันเราก็จะตามเพื่อนไม่ทันนะ
เพื่อน
มันจะไม่ค่อยสนุกนะเวลาเรียนตามเพื่อนนะครับ ดังนั้นมาเช้าๆนะครับ โอเค อ่ะกลับไปทำอีกสองข้อนะ แล้วครั้งหน้ามี quiz นะครับ
ครั้งหน้ามีคุย
มี quiz วาดเส้นสองมิติ เตรียมตัวด้วยนะ ไปซ้อมทำเนี่ยไอ้สี่สี่รูปที่ทำทำได้ก็ทำได้ ให้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ quiz
สามสิบได้ไหมครับ
เตรียมตัวนะครับ ครั้งหน้าเก็บคะแนน
สอบสี่ลูก
สามสิบได้ไหม
ถือว่ารับทราบทั่วกันนะ ครั้งหน้า quiz นะ
ไปซ้อมสี่ลูกซ้อมสี่ลูกมึงบ้าโอ้
เนี่ย
อ่ะโอเคครับ
ลูกมันนั่น ลูกละห้านาทีเหรอ
ส่วนเรื่องเช็คชื่อเช็ค <coughs> เช็คชื่อเช็คครั้งเดียว เช็คตอนเช้า ใครไม่ทันก็
อาจารย์ครับ
เหมือนเดิมเหลือ พี แอลซี
ใช่
อาจารย์ครับ ถ้ามาทันตอนเช็คชื่อนี่